สวัสดีครับ ผมนายภูนายเฉโล สตอ2 3แผนกวิชาเทคนิคอุตสาหกรรมครับ ภาพรวมของการศึกษางาน 1. ประเด็นของการศึกษางานเป็นวิธีการเพิ่มผลผลิตที่เห็นผลเร็วที่สุด ช่วยให้ประหยัดหรือได้ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นทันที 2. เป็นวิธีที่ทำให้ก่อให้เกิดความเข้าใจในงานเพิ่มขึ้น 3. เป็นวิธีการที่มีขั้นตอนอย่างเป็นระบบทำให้การทำงานไปเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4. เป็นวิธีการที่ทำให้ได้ข้อมูลพื้นฐานที่มีประโยชน์ ต่อการพัฒนาวางแผนปฏิบัติต่างๆ 5. สามารถกระทำได้เองหรือบุคคลภายในหน่วยงาน การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด 6. หลักการของการศึกษางานสามารถนำไปปรับใช้กับงานได้ทุกประเภท
2. สาเหตุที่ต้องมีการปรับปรุงงาน 1. เงื่อนไขการทำงานเปลี่ยนไปทำให้กิจกรรมบางอย่างขาดความต่อเนื่อง หรือวิธีการทำงานแบบเก่ามีประสิทธิภาพด้อยลง 2. มีปัญหาเกิดขึ้น เช่น มีการเสียเวลานานมากเกินไป มีปัญหาทางด้านคุณภาพหรือมาตรฐานการทำงาน 3. ปริมาณงานเปลี่ยน เช่น ความต้องการของลูกค้าเพิ่มขึ้น มีการปรับลดจำนวนการผลิต อุปกรณ์เครื่องมือไม่เพียงพอต่อการเปลี่ยนแปลง 4. มีการนำอุปกรณ์หรือเทคโนโลยีใหม่มาใช้ เช่น คอมพิวเตอร์ เครื่องจักร CNC หรือเครื่องจักรใหม่ 5. มีการเปลี่ยนแปลงจากภายนอก เช่น รูปแบบของวัตถุดิบที่เปลี่ยนไป ความต้องการของลูกค้า สภาพการแข่งขัน 6. ต้องการปรับปรุงให้กระบวนการทำงานโดยรวมดีขึ้น
ประโยชน์ของการศึกษางาน 1. เป็นเครื่องมือช่วยในการเพิ่มผลผลิต โดยการจัดระบบงานให้ใหม่ 2. การศึกษางานอย่างเป็นระบบทำให้เราไม่มองข้ามองค์ประกอบที่มีผลต่อประสิทธิภาพการทำงาน 3. เป็นเครื่องมือในการกำหนดมาตรฐานของงาน ซึ่งจะใช้ประโยชน์ในการวางแผนและการควบคุมการผลิต 4. ช่วยให้เกิดการประหยัดตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขั้นสุดท้ายของการทำงาน 5. ใช้ได้ในทุกโอกาสและสถานที่ ทั้งงานที่ทำด้วยมือและเครื่องจักร ทั้งในสำนักงาน ห้องปฏิบัติการ หรือในอุตสาหกรรม 6. ช่วยให้ฝ่ายการจัดการเข้าใจลักษณะของปัญหาได้ดี จึงช่วยให้มองเห็นงานที่ไร้ประสิทธิภาพ และความบกพร่องในหน่วยงานต่างๆ